น้ำใหม่
พอดีสุกาเขาอยากโยนอีกครับ เรามาดูเอเลี่ยนจะพูดอะไรกัน
ผมไม่มีพูดเรื่องพูดอะไรทั้งนั้นนะครับผมเป็นคน
เอเลี่ยนครับตาโต
คนครับ
มาแล้วครับ
อันหนึ่ง ครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
ผมเพิ่งเล่นนะครับ
นับครับ
แป๊บนึงตรงนี้มันมีมันมีดวงอาทิตย์มองมองไม่ค่อยเห็น
เอาสิบดิจากสิบจากสิบ
ไปเลยครับไปลงลงลงเลย
นับนะสิบสิบเก้าเร็ว
สิบเก้าแปดเจ็ด
อย่าเพิ่งดิ
เอาเลย
สามสองหนึ่งเอาเลย เฮ้ย ไม่ได้ยังไม่ได้เอาไหมเอาไหม
ทดลองใหม่ครับทดลองใหม่ ผมจะอยู่ห่างๆครับ เอาเลย
เด็กสอง
กระจาย โอ้โหน้ำยังมีอยู่ครับเล่นเล่นให้คุ้มครับ ผมโยนเองครับ
เป็นก้อนเลยอ่ะ
นี่ครับ
ไปแล้วอีกครับ
นี่ครับผมหน้าผมเป็นอย่างนี้เลยครับ
โอ้ ดูดิน้ำเป็นก้อนเลย
โอ้ยเอากระจาย ไอ้ยอย่าเก้นเก้นเก้นของกู
โอ้ดูดิทรายเสร็จลูก
ต้องเหลือ
อืมมีการพูดว่ายังเหลือ
โอ้ดูนี่ดิ
เอ้ย ขวดเละเป็นโจแล้วครับเก็บไปทิ้ง
ไปต่อไปหาขวดกันนะครับ